ใครบงการชีวิตของท่านครับโรมบทที่แปดข้อสิบสามเพราะว่าถ้าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้วท่านจะต้องตายแต่ถ้าโดยทางพระวิญญาณท่านทำลายกิจการของร่างกายท่านก็จะดำรงชีวิตในหนังสือโรมตอนนี้บอกเราบอกว่าเนื้อหนังของเรานั้นหรือธรรมชาติของความบาปนั้นต้องการเป็นผู้ปกครองบงการชีวิตของเราเนื้อหนังมันจะจะควบคุมชีวิตของเราและมันจะบอกว่าเราจะต้องทำอะไรทำอะไรเมื่อไหร่และทำอย่างไร มันจะพยายามสั่งเราเมื่อเราอยู่ในที่รถติดนั้นมันจะบอกว่าอารมณ์เสียไปเลยแล้วเราอาจจะตอบสนองว่าใช่ครับผมจะอารมณ์เสียเนื้อหนังของเราจะบอกเราว่าโอ้ชีวิตของเจ้าจะพ่ายแพ้แล้วเราก็บอกว่าใช่ครับฉันขอเศร้าใจฉันขอท้อถอยภรรยาของเราหรือสามีของเราอาจจะพูดจาไม่ดีกับเราเนื้อหนังของเราบอกว่าโมโหไปเลยต่อสู้กลับเลยเราไม่ควรที่จะยอมให้เนื้อหนังของเรามาควบคุมชีวิตของเรานะครับ เราควรเอาธรรมชาติบาปหรือนิสัยบาปของเราออกจากบัลลังก์ชีวิตของเราเวลานี้เราควรจะเอาธรรมชาติของความบาปนั้นออกจากการเป็นเจ้านายผู้บงการชีวิตของเราเราไม่ควรดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกและให้ธรรมชาติบาปนั้นมาควบคุมให้เราไปในทางที่ผิดผมอยากจะเตือนพี่น้องนะครับที่เราจะไม่ยอมให้มันมาควบคุมชีวิตของเราเราต้องสู้มันแล้วเราตัดสินใจแล้วก็ยืนยันยืนกรานบอกว่า ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้เนื้อหนังมาควบคุมชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเอามันออกจากบัลลังก์ชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิตโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานของประทานหรือผลของพระวิญญาณนั้นคือควบคุมตัวเองได้ขอบพระคุณพระองค์ที่เราจะไม่ยอมให้อารมณ์ความรู้สึกหรือเนื้อหนังมาควบคุมชีวิตของเราเราจะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณและขอพระองค์ช่วยเราด้วยในนามพระเยซูคริสต์เอเมน